ลูกค้าใหม่ได้ก็อาจจะเกิดจากการได้รับบทวิเคราะห์ดีๆได้ผลกำไรแล้วเขาบอกว่าเล่นหุ้นที่ Trinity เนี่ยดีนะฉันได้กำไรนะเธออยากดูบทวิเคราะห์ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชวนกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป้าหมายนะคะเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือเพิ่มลูกค้าเก่าที่ไม่มีการเคลื่อนไหวคือ non active กลับมาเคลื่อนไหว10%นะคะ10%ของลูกค้าที่ non active ทั้งหมดนะคะแล้วก็เพิ่มลูกค้าที่เปิดบัญชีใหม่จำนวน30รายภายในเดือนอันนี้ขอแก้ไขนิดนึงคือสิงหาถึงตุลานะคะตอนแรกเราตั้งไว้ที่สิ้นสุดกันยาใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่มปริมาณการซื้อขายของสาขาเฉลี่ย10%ค่ะ นะคะแผนการเราก็ได้ดำเนินการไปนะคะก็คือจากลูกค้าที่ non active เราจะทำอย่างไรนะคะก็คือโทรศัพท์สร้างความคุ้นเคยอย่างเบื้องต้นนี้นะคะเราก็จะมีแบบฟอร์มนะคะก็คือเวลาเราโทรคุยกับลูกค้านะคะเราก็จะมีแบบฟอร์มนี้นะคะแล้วก็คุยแล้วได้ผลอะไรแล้วก็ติ๊กติ๊กไว้นะคะติ๊กว่าเขาอะสนใจไหมอยากจะเทรดไหมบางคนโทรไปผม ไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ลงทุนละอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าควรจะหยิบยื่นอะไรให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการสร้างสายสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เยี่ยมเยียนลูกค้านะคะกับเจ้าหน้าที่ตลาดนะคะ เยี่ยมเยียนนะคะเยี่ยมเยียนในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะมี marketing ไปด้วยนะคะก็คือได้ความอนุเคราะห์จากพี่เจนนะคะก็คือบอกว่าเนี่ยพี่มีกลุ่มหุ้นที่ได้เงินปันผลดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไปหยิบยื่นให้เขาพร้อมกับ marketing ที่เราไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการทำรายงานเมื่อกี้ค่ะอย่างที่เอาให้ดูเมื่อกี้นะคะแล้วก็จัดสัมมนานะคะจัดสัมมนาหัวข้อการผสมผสานเครื่องมือทางการเงินในการวิเคราะห์หลักทรัพย์โดยคุณกมลชัยเมื่อวันที่ 29 สิงหากันยายนนะคะ ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ แผนการดำเนินงานสำหรับลูกค้าเปิดบัญชีใหม่จะทำอย่างไรนะคะสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปนะคะก็คือออกเดินตลาดนะคะโดยการให้ข้อมูลเบื้องต้นข่าวสาร ของหุ้นกับลูกค้าที่สนใจแล้วก็จัดบูธค่ะจัดบูธตามสถาบันศึกษานะคะหัวข้อในการเราจัดบูธก็คือไม่ยากอย่างที่การลงทุนหุ้นไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าเชื่อไหมคะว่าวิธีคิดหลายๆคนนะคะลองเดินไปที่ตลาดซอยละลายทรัพย์ก็ได้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนอยากเล่นหุ้นนะคะแต่ไม่มีความรู้แล้วกลัวอันนี้คือประเด็นนะคะกลัวไหมคะถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในวงการนี้เลยเราก็จะกลัวเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเล่นยากเงินคงจะหายบริษัทคงจะโกงเราอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีความรู้นะคะตรงนี้เราต้องไปถ่ายทอดให้เขาและทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นนะคะ นะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์มแล้วก็ ที่เราไปจัดบูธก็จะมีแล้วก็ทำรายงานนะคะทำรายงานพี่ติ๋ม เนี่ยค่ะอันนี้คือรายงานว่าเราไปที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนี่คือ survey report ต่อไปเลยค่ะพี่ ค่ะอันนี้เป็นเรื่อง ต่อเลยค่ะพี่ค่ะ แผนการดำเนินงานสำหรับลูกค้าใหม่เมื่อเปิดบัญชีมาแล้วทำอย่างไรนะคะก็สาขาก็จะเชิญกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเนี่ยนะคะก็เข้ามาที่ออฟฟิศนะคะจัด Coffee Break นะคะก็ให้ Marketing และผู้จัดการนะคะเข้าไปที่ห้อง VIP แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลสั้นๆว่าเล่นหุ้นยังไงมีวิธีรวยด้วยหุ้น TFEX Gold หรือ future อย่างเงี้ยเป็นเวลาสั้นๆแล้วก็บอกวิธีการดูกระดานหุ้นดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่อยากเล่นหุ้นแต่เขาดูไม่เป็นนะคะอันไหนซื้ออันไหนขายอันไหนคือ bid offer อะไรอย่างเงี้ยคือเรานึกถึงใจเขาใจเรานะคะอันนี้ถ้าเราคุยนี้ก็คือดิฉันเชื่อว่าทุกคนขั้นเทพหมดแล้วนะคะแต่ถ้าไปคุยกับคนไม่รู้คือไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อธิบายเรื่องระบบการชำระเงินนะคะค่ะต่อเลยค่ะ แล้วก็วิธีการทำงานนะคะเรามาดูวิธีการทำงานที่เราได้ลงพื้นที่กันจริงๆนะคะวิธีการทำงานของเราก็คือเข้าเยี่ยมลูกค้าที่มีความสนใจหลังจากได้โทรศัพท์แล้ว นะคะแบบฟอร์มเมื่อกี้ที่เราได้คุยไปสักระยะหนึ่งเราสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้าไปช่วงหนึ่งแล้วเราก็ไปเยี่ยมเขาเนี้ยค่ะไปเยี่ยมไปพูดไปคุยเอาบทวิเคราะห์ไปให้นะคะไม่ได้ไปคนเดียวนะคะไปกับ marketing นะคะไปด้วยกันนะคะแล้วก็นำบท นะคะแล้วก็ให้ธุรการนะคะเอาบทวิเคราะห์ไปให้ถึงบ้านในรายที่เราไปไม่ถึงนะคะระหว่างวันนะคะแล้วก็ส่งอีเมลนะคะอีเมลสำหรับลูกค้าที่ไกลๆไปอยู่ต่างอำเภอกันอย่างลำพูนเงี้ยเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ส่งไปแล้วก็สร้างความคุ้นเคยความเชื่อมั่นและไว้วางใจ นะคะว่าเราไม่ทิ้งเขาแน่อย่างเงี้ยนะคะลงทุนกับเราเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นธุรกิจอย่างเดียวนะคะ ต่อไปเลยนะคะ วิธีการที่2ของข้อที่2ก็คือออกเดินตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์โดยการแจกใบปลิวนะคะแจกใบปลิวเชิญชวนลงทุนตามแหล่งชุมชนย่านตลาดวโรรสตลาดเมืองใหม่ร้านทองธนาคารนะคะแล้วก็สถาบันการศึกษา ห้างร้านบริษัทต่างๆอันนี้ก็ไปเดินแจกที่ตลาดวโรรสนะคะก็มีความสนใจแล้วก็ มีลูกค้าที่สนใจอยากเปิดบัญชีก็เป็นกลุ่มพวกแขกขายผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาสนใจทองเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พา marketing ไป follow ต่ออย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้คือรูปแบบในการที่เราแจกใบปลิวนะคะรูปแบบที่เราทำนะคะก็คือเล่นหุ้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เงินหมื่นก็ลงทุนได้นะคะเพราะว่าดิฉันทำไมถึงใช้ประโยคนี้ดูเหมือนมันจะน้อยนิดแต่บางคนอาจจะแบบมีเงินไม่เยอะแต่อยากสนใจอะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเปิดใจเปิดความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะไรเงี้ยเมย์เชื่อว่าหลายๆคนก็จะหลั่งไหลเข้ามาถึงจะเป็นรายเล็กรายน้อยแต่ก็อาจจะเป็นรายใหญ่ในวันข้างหน้าจริงไหมคะ ต่อเลยนะคะ อันนี้เราได้ออกบูธกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และก็มหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ก็มี marketing ไปให้ข้อมูลนะคะนี้ที่มหาลัยเชียงใหม่ที่โรงอาหารของมหาลัยนะคะ ค่ะก็ได้รับความอนุเคราะห์ ป้ายโฆษณาแล้วก็แกงกะลูจากสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็ของขวัญในการเปิดบัญชีใหม่ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ วิธีการทำงานหัวข้อที่ 4 ของเราก็คือเพื่อนแนะนำเพื่อนนะคะ ก็โดยลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ พอเขาได้ผลกำไรจากผลวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็ไปแนะนำเพื่อนๆมานะคะ แล้วก็พนักงานแนะนำลูกค้าใหม่ด้วยลูกค้าใหม่ walk in เข้ามา คนเหล่านี้แล้วก็ลูกค้าใหม่ๆที่เราไปเปิดบัญชีที่บูธเราก็เชิญเขามาร่วมงานในวันที่ 29 นะคะ ก็คืองานผสมผสานเครื่องมือทางการเงินในการวิเคราะห์หลักทรัพย์ นะคะ โดยคุณกมลชัยนะคะ ก็ได้รับการตอบรับผู้คนมาเยอะนะคะ เต็มห้องเลยคือมากกว่า 60 คนในวันนั้นนะคะ แล้วฟังแล้วลูกค้าก็สนใจแล้วแบบรู้สึกว่าประทับใจบริษัทมากขึ้น หลังจากนั้นก็สร้าง volume ได้เยอะเหมือนกัน หลังจากเดือนที่เรา ทำการนับคะแนนนะคะค่ะดูรูปนะคะ ค่ะ อันนี้คือจำนวนลูกค้านะคะ ค่ะ วิธีการทำงานหัวข้อที่ 5 ของเรานะคะ ลูกค้าที่มาร่วมงานในวันนั้น ก็จะมีลูกค้าใหม่ๆด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็จะจัดมุมมุมนึงค่ะ ก็โดยใช้ print screen หน้าจอหุ้นนะคะ ไปให้เขาดูว่า bid ยังไง offer ยังไง สอนเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณจะลงทุนแบบไหนวิธีการชำระเงินอย่างไร วันนั้นในมุมเล็กๆของห้องที่โรงแรมค่ะ ต่อเลยค่ะ ค่ะ การวัดผลสำเร็จของโครงการนะคะเป้าหมายสำหรับลูกค้า non active กลับมา active 10% นะคะ โดยใช้รายชื่อ 200 รายนะคะ ก็เท่ากับ 20 รายเท่ากับ 10% ใช่ไหมคะ แต่ผลสำเร็จทำได้ active ก็คือ 33 รายเท่ากับ 16.5% นะคะ volume ที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมคือ 157,394,882 บาทนะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นคือ 317,431 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเป้าที่เพิ่มลูกค้าเปิดบัญชีใหม่จำนวน 30 ราย จริงๆแล้วเราเปิดได้มากนะคะ เปิดได้มากแต่ต้อง Active แต่ที่ Active จริงๆคือ 3 รายนะคะ 3 รายนะคะ ก็ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือน ตุลาคมนะคะ เท่ากับ 10% รายได้ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ volume คือ 81,366,017 บาทนะคะ ส่วนคอมมิชชั่นนะคะ ก็คือ 39,896 บาท นะคะค่ะ อันนี้คือ volume ถัวเฉลี่ยนะคะการวัดผลสำเร็จของโครงการทั้งหมดนะคะ volume เฉลี่ยต่อเดือนก็คือตั้งแต่มกราถึงกรกฎาเนี่ย basic แล้วเนี่ยต้องทำได้ที่ 263,704,361 นะคะเป้าเราเพิ่มขึ้นคือเราวางเป้าไว้ว่าเราจะต้องเพิ่มขึ้น 10% นะคะก็คือ 290,748,797 บาทแต่ผลสำเร็จที่ทำให้เกิดขึ้นได้นะคะคือเฉลี่ยต่อเดือนของเดือนสิงหาคมและตุลาคมคือ 432,362,032 บาทเท่ากับ 63.96% นะคะแล้วก็ คอมมิชชั่นเฉลี่ยต่อเดือนนะคะมกราคมถึงเดือน กรกฎาคมคือ 728,852 บาทเป้าที่เพิ่มขึ้นคือ 10% เฉลี่ยต่อเดือนคือ 801,737 บาทนี่คือเป้าจะต้องทำได้นะคะแต่ผลสำเร็จจริงๆเนี่ยทำได้คือ 978,985 บาทเท่ากับ 34.32% เดี๋ยวเรามาดูกราฟนะคะ กราฟที่ออกมานี่คืออันนี้จะเป็น basic ของเขานะคะก็คือทำได้ทุกเดือนและเป้าที่วางไว้ก็คือต้องเกิน 10% นะคะแต่ทำได้จริงๆคือแท่งสีแดงคือ432ล้านนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะคะค่าคอมมิชชั่นก็คือปกติทำได้เท่านี้นะคะแล้วก็ต้องเพิ่มให้ได้ 10% และทำได้จริงๆคือ 978,985 บาทค่ะอันนี้คือผลงานของสาขาเชียงใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
แต่ของน้องมี single license ไหมคะ
ขอเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ คือดูตัว volume ที่เพิ่มเนี่ยนะครับ กับคอมมิชชั่นที่เพิ่มมันไม่ balance กัน เหตุผลที่ตัว คอมมิชชั่นที่เพิ่มไม่เป็นไปตาม volume ที่เพิ่ม เพราะว่าเราไปได้ลูกค้าอินเทอร์เน็ตครับ มัน trade ขั้นบันไดกันนะเลย volume เลยหายไป แต่ส่วนที่หายไปเนี่ยคือ marketing จะได้นิดนึง บริษัทได้เยอะนึง ทีนี้ <laughs> ก็เลยอยากทวงโบนัสให้น้องๆที่ทำงาน
รายที่เพิ่มนี่เป็นลูกค้าอินเทอร์เน็ต
เป็นลูกค้าอินเทอร์เน็ตครับที่เพิ่มและ trade เยอะเนี่ยนะครับ แต่ลูกค้าเก่าที่ active เนี่ย ก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน แต่ว่าที่หนักๆเนี่ยจาก report ที่เราดึงออกจากบริษัทเนี่ยเป็นลูกค้าอินเทอร์เน็ตครับ
อันนี้เขาเทรดที่อื่นมาก่อนหรือเปล่า
เทรดที่อื่นก่อนด้วยครับ แล้วก็คือจริงๆความสัมพันธ์เรามันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันขาดช่วงขาดการต่อเนื่องไปเท่านั้นเองครับ แล้วที่สำคัญอีกอันนึงจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขรวมผมน่าจะสูงกว่านี้ไปอีก
2 ปี
40-50% แต่ผมโดน โกเบกเอาไปฮะเขาเสนอคอมมิชชั่นที่ 10% หน้าตั๋ว ออกตั๋วเลยนะเดี๋ยวผมกำลังหาหลักฐานมาให้ <laughs> แล้วผมก็เลยเสีย marketing ไปคนหนึ่งเนี่ยฮะกนกออน ครับกนกออนอยู่กับผมนี่ตั้งแต่แทบจะแรกเกิดอะจบป.ตรีเมื่อผมก็ดูแล้วเขาอยู่แม่สายมี potential นะเขาดึงมาทำงาน ก็รักกันความผูกพันกันเยอะฮะแต่ว่าที่ไปเนี่ยก็เพราะไอ้ 10% นั่นนะครับ